สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีมีนทุกคนค่ะ สู่ช่อง Tarot Therapy by Tey นะคะ สำหรับวันนี้เรามาเช็คพลังงานภาพรวมให้กับเพื่อนๆชาวราศีมีนค่ะ ในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เพื่อนๆชาวราศีมีนค่ะ หรือว่าเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ไปจนถึง ยี่สิบ มีนาคมนะคะ เรามาดูที่พลังงานภาพรวมของคุณ ในช่วงเดือนมิถุนายน เรื่องการงานการเงินก่อนนะคะ ชาวราศีกุมในช่วงนี้ The World ค่ะ โห พลังงานดีมากเลยนะคะ คุณมีความสุขกับตัวเองค่ะ คุณมีความสุขกับตัวเองทั้งในเรื่องงาน การเรียน การเงิน ความรักนะ รักตัวเองดูแลตัวเองเป็นอย่างดีเลยนะคะ ในช่วงนี้เนาะ โอ้ Queen of Wands ค่ะ Six of Swords Page of Pentacles Ten of Cups Eight of Swords ปิดท้ายด้วย Temperance โอ้โห ดีมากเลยนะคะ เรื่องการงานการเงินของคุณเนี่ย มิถุนายนนี้นะ ชาวราศีมีนนะคะ นอกจากคุณจะรักแล้วก็ดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีแล้วนะคะ คุณมีความสุขกับการทำงานนะคะ ส่วนเรื่องปัญหาในชีวิตนะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นปัญหาเล็กปัญหาใหญ่อะไรก็ตามนะคะ เวลาจะช่วยคุณได้นะคะ ขอแค่คุณใช้เวลากับการโฟกัสในเรื่องของตัวเอง เรื่องการงานนะคะ สิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบนะคะ มันจะทำให้ปัญหาทุกอย่างมันคลี่คลายไปด้วยกาลเวลาของมันเองนะคะ จะได้รับข่าวดีนะ ในเรื่องของการเงินนะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยนะคะ จะได้รับข่าวดีนะจ๊ะ แล้วก็มีความสุขกับครอบครัวนะคะ คนที่คุณรักนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ค่อนข้างดีนะคะ สิ่งที่คุณหวังที่คุณรอคอยในเรื่องของเอ่อ การงานการเงินนะคะ มันจะส่งผลดีมากๆเลย ทำให้คุณมีความสุขกับชีวิตมากๆเลยนะคะ ชาวราศีมีนเนาะ สิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับคุณในช่วงของเดือนมิถุนายนนะ อาจจะเป็นแค่ปัญหาเก่าๆ ความหลังนะคะ หรือปัญหาที่คุณเก็บมาคิดเอง มโนเองก็ได้นะคะ อืม บางทีแค่พาตัวเองออกมาจากปัญหามันก็จบแล้ว เท่านั้นเองนะคะ อยู่ที่ตัวคุณนะคะว่าจะ move on ได้หรือเปล่านะคะ เพราะจริงๆแล้วชีวิตของคุณเนี่ย มันจะก้าวหน้านะคะ ไปตามสเต็ปขั้นตอนของมันนะคะ ขอแค่คุณน่ะ รู้จักที่จะปรับเปลี่ยน balance อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ เป็นไปตามธรรมชาติของมันเองไม่ต้องห่วงเลย มันคือวาระวาระเวลาของคุณแล้วนะคะ ชาวราศีมีนนะ ช่วงมิถุนายนไม่ว่าจะยังไง มันจะมีเรื่องดีๆ เกิดขึ้นกับคุณแน่นอนค่ะ รอรับข่าวดีได้เลยนะคะสำหรับชาวราศีมีนนะ ประมาณนี้นะคะคร่าวๆ เพราะว่าภาพรวมค่อนข้างดีนะ ไม่มีอะไรจะพูดเยอะ โอเค เรามาต่อกันที่ความรักของคนโสดชาวราศีมีนนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง เดือนมิถุนายนนี้จะมีใครเข้ามาทำให้คุณชุ่มชื่นหัวใจบ้างไหม เรามาดูกันโอเค มาค่ะ ราศีมีน โอเค ตัวตนของคุณในช่วงนี้นะ มีความรักนะคะ ให้กับตัวเองและคนรอบข้าง เป็นช่วงเวลาของการแบ่งปัน การปรับสมดุลกับชีวิตของตัวเองนะคะ การเงินคล่องตัวนะคะ แล้วก็มีใช้จ่ายนะคะ มีเงินไปทำบุญทำทานด้วย เรียกได้ว่ามีความสุขเลยทีเดียวนะ Eight of Wands นะคะ ว้าว The Empress Queen of Cups ค่ะ Eight of Cups The Chariot Nine of Swords นะคะ The High Priestess อ่า Six of Swords ปิดท้ายด้วย The Moon นะคะ อืม โอเค โอเคค่ะ สำหรับชาวราศีมีนนะคะ สิ่งที่ผ่านมานะ อาจจะเจอกับความสัมพันธ์ที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นอุปสรรคอะไรแบบนี้นะคะ หรือคุณพยายามที่จะเดินออกมาจากใครสักคนหนึ่ง หรือมีใครเดินออกไปจากชีวิตของคุณนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เกิดขึ้นเนาะ อาจจะเจอกับ ภาวะความเครียดสะสม การนอนไม่หลับอะไรแบบนี้นะ ฝันร้ายตอนกลางคืนนะต่างๆนะคะ ที่ผ่านมาเนอะ แต่ปัจจุบันนี้คุณค่อนข้างที่จะมีพลังงานดีๆเข้ามาแล้วนะคะ คุณรักตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วคุณก็ทุ่มเทให้กับเรื่องการการงานซะมากกว่าเรื่องของความรักนะคะ เพราะคุณเนี่ยเหมือนคุณมีเซนส์นะคะว่าถ้าคุณกลับมารักตัวเองโฟกัสกับตัวเอง หรือสวดมนต์นั่งสมาธินะ ดึงพลังงานดีๆกลับมาสู่ตัวคุณเนี่ย คุณจะมีเซนส์ว่ายังไงก็แล้วแต่สิ่งดีๆจะต้องเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณน่ะดูดีมีเสน่ห์ด้วยนะคะ มีเงินมีทองนะ แล้วก็มีการงานที่พุ่งเข้ามาหาคุณมากๆเลย ดูแล้วน่าจะมีเรื่องของการเลื่อนขั้นเรื่องตำแหน่งจริงๆนะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ อืมมีความรักให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็คนรอบข้างเป็นพลังงานที่ดีมากเลยนะในปัจจุบันนี้นะคะ ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ชาวราศีมีนนะ เอ่อ คุณจะรักตัวเองจริงๆ แล้วก็คุณก็จะมุ่งหน้านะคะ ไปสู่จุดหมายเป้าหมายในชีวิตของคุณนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีอาการเหงาเศร้าบ้างนะคะ คิดถึงอะไรที่เดิมๆนะคะ ปัญหาเก่าๆนะคะ ความรักครั้งก่อนที่ยังคง เอ่อ ทำให้คุณน่ะหม่นหมองนะ แต่เตยก็มองว่าจริงๆแล้วคุณก็รักตัวเอง แล้วคุณก็มีเป้าหมายในชีวิตที่ค่อนข้างชัดเจนนะ ถึงจะมีอารมณ์ที่มันเหงาๆอยู่บ้างนะคะ แต่เตยคิดว่าคุณก็รู้ว่าคุณให้เวลากับตัวเองเนี่ย เดี๋ยวความสุขมันก็จะเข้ามานะคะ The Devil นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาในขณะหนึ่งนะคะ ที่คุณมีความคิดถึงอะไรเก่าๆ แล้วพลังงานก็จะเป็นพลังงานลักษณะที่ว่า toxic ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะคิดถึงเขายังมีความเหงา มีความอะไรก็แล้วแต่ แต่คุณก็รู้ว่าความสัมพันธ์ที่คุณเคยเจอมา หรือคนที่คุณรู้สึกผูกพันมี passion อยู่เนี่ย มันไม่ได้ดี ไม่ได้ดีกับใจคุณ ต่อให้คุณกลับไป เตยก็มองว่าจริงๆเขาให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเตยคิดว่าราศีมีนคนโสดนะคะ ช่วงมิถุนายนนี้รักตัวเองดูแลตัวเองแล้วก็ happy กับเรื่องของการงานการเงินน่าจะดีที่สุดเนาะ อืมก็เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ รับฟังอย่างใช้วิจารณญาณนะคะ แล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะ สำหรับคนโสดชาวราศีมีน เตยฝาก subscribe นะคะ แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเตยด้วยนะคะ อดทนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ ราศีมีนนะ โอเค เรามาต่อกันที่ในเรื่องของความรักของคนมีคู่ชาวราศีมีนนะคะ มาดูกันค่ะ โอเค เรามาดูกันค่ะสำหรับคนมีคู่ชาวราศีมีนนะ โอ้ Queen of Wands นะคะ คุณดูดีมีเสน่ห์มากๆนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะไปโฟกัสกับเรื่องของงานจริงๆ ช่วงนี้งานน่าจะปังมากๆเลยนะ Seven of Swords นะคะ The Hangman Eight of Pentacles The Hierophant Six of Cups The Tower Ace of Cups อืม แล้วก็ Three of Cups นะคะ ปิดท้ายด้วย Three of Pentacles โอเค โอ้ รู้สึกถึงความดราม่านะคะสำหรับชาวราศีมีนนะ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่โฟกัสกับในเรื่องของการงานของตัวเองนะคะ หรืออาจจะเจอใครสักคนในชีวิตนะคะลักษณะเนี่ยจริงๆแล้วเตยก็มองว่ามันสามารถที่จะพัฒนากันไปเป็นคู่ได้นะคะ เพียงแต่ว่ามันมีอะไรเข้ามาไม่รู้นะคะ อาจจะมีการทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆแล้วมันก็ระเบิดออกมานะคะ แล้วก็อาจจะมีการทะเลาะเลิกลากันได้เนาะในสิ่งที่ผ่านมาอาจจะมีการบล็อกการปิดกั้น การไม่พบไม่เจอกันนะคะ ช่วงที่ผ่านมานะ ตอนนี้นะคะคุณค่อนข้างที่จะรักตัวเองโฟกัสเรื่องงานนะคะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของสิ่งที่คุณคิดจะทำในอนาคตนะคะ วางแผนอยู่อย่างลับๆนะ อืม ยังไม่ค่อยอยากจะเปิดเผยบอกใครนะคะ หรือตัวคุณก็รักตัวเองมากพอนะคะ ที่จะไปโฟกัสกับเรื่องของตัวเองนะคะ ไม่ค่อยได้มีเวลาไปสนใจกับในเรื่องของความสัมพันธ์หรือคู่ของคุณสักเท่าไหร่นะคะ ค่อนข้างที่จะเก็บอาการนะคะ อืม อาจจะมีการบล็อกกันจริงๆนะคะ ในช่วงนี้อาจจะไม่บล็อก แต่ก็ไม่ได้พูดคุยกันเหมือนเดิมนะคะ มีความนิ่งๆกันเนาะ อืม คุณก็เลยพยายามที่จะเก็บความรู้สึกเอาไว้ แล้วก็ไปโฟกัสในเรื่องของตัวคุณนะคะ ซึ่งคุณก็ทำได้ดีมากๆนะคะ อืม เรียกได้ว่าสตรองทีเดียวนะ ราศีมีนนะ ในช่วงของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับชาวราศีมีนนะคะ มันมีการอดทนรอคอย มีความอึดอัดใจนะคะ คุณพยายามคิดนะคะ ถึงเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งเก่านะ คนที่เคยผูกพันกันมานะคะ เขาอาจจะมีการวนกลับเข้ามาด้วยก็ได้นะคะ เลยทำให้คุณยิ่งรู้สึกว่า เออ คุณจะต้องพิจารณาแล้วก็ไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนกับความสัมพันธ์นี้ว่ามันควรจะไปต่อหรืออะไรยังไงนะคะ แต่เตยมองว่าสุดท้ายแล้วคุณทั้งคู่จะตกลงกันได้นะคะ ไม่ว่าจะอย่างไรนะคะ มันจะมีความสุขนะคะ ได้เฉลิมฉลองกัน ได้กลับเข้ามาพูดคุยเคลียร์ใจกันนะคะ แล้วก็เตยมองว่าจริงๆความสัมพันธ์นี้มันยังไปได้นะคะ ก็ขอให้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ พื้นฐานของความเป็นเพื่อนนะ อืม ไม่จำเป็นที่จะต้องดราม่าหักหาน้ำใจกันเนาะอ่า เพราะว่าคุณทั้งคู่เนี่ยยังคงมีความหนักแน่นให้แก่กันและกันนะคะ พื้นฐานของคุณทั้งคู่เนี่ยสามารถที่จะพัฒนากันไปเป็นคนรักที่เปิดเผยจริงใจแล้วก็เป็นครอบครัวกันได้นะคะ อืม แนวโน้มยังดีอยู่นะคะ ก็ราศีมีนสำหรับสิ่งที่คุณโฟกัสอยู่ตอนนี้เตยมองว่ามันดีสำหรับคุณแล้วนะคะ แล้วก็มีโอกาสพูดคุยกันแบบเปิดใจนะคะ ลองใช้ความเป็นเพื่อนมาพูดคุยกัน แล้วมันจะเคลียร์กันได้ แล้วเตยก็คิดว่าความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อกันได้ในช่วงของเดือนมิถุนายนนะคะสำหรับชาวราศีมีนโดยรวมก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาดูคลิปกันในวันนี้นะคะ แล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเตยด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ